ตอนนี้น้องโฟกัสกำลังแคะกระปุกออกมานับเงินนะคะ
แปด
ที่หยอดไปสะสมไป
เก้า สิบ
จะได้กี่บาทนะ เราจะไปฝากธนาคารกัน
สิบเอ็ด สิบสอง เอ๊ะ สิบสาม เอ๊ะ
จะเอ๊ะทำไม
เอ๊ะ สิบสี่เอ๊ะ สิบห้า
เอาเอาเข้าไป
โอ้เดี๋ยว
หาอะไรทับไปก่อนสิลูก
สิบหกสิบเจ็ดสิบเจ็ดใบค่ะ
สิบเจ็ดใบเป็นกี่บาท ทำยังไงคะถึงจะรู้
เอาเออ
เอามาทำอะไรกันคะ
คุณ
คูณ เอาหาอะไรทับไปก่อนสิลูก กล่องกระปุกออมสินหนูมาทับไว้สิ
คนละด้านกันได้ไหมอ่ะ
ก็ให้มันด้านเดียวกันสิลูก
เพราะว่าด้านเดียวกันแล้วมันยุ่งเหยิง
ไม่เกี่ยวเราทำให้มันดีๆ ตกลงมีหมดกี่ใบคะ
สิบเจ็ดใบ
เอาอะไรทับไว้เลย เอาถาดเงินทับไว้ก็ได้ ถาดเหรียญน่ะ อันนี้หนูหยอดกระปุกไปทุกวันทุกวันใช่ไหมคะ
ค่ะ นี่เหรียญจากโรงเรียนเยอะแยะเลยนะคะ
อืม แล้วแบงค์เอามาจากไหน ทำไมมีแบงค์อะ
เหรียญจาก เออแบงค์ แบงค์ แบงค์เออแบงค์พวกนี้ เอามาจากคุณแม่
เอาจากคุณแม่เหรอ แล้วเหรียญ
คุณแม่ให้หนูอ่ะ
อ๋อ แล้วเหลือมาเงี้ยเหรอคะ แลกไปด้วยคุณแม่แลกเหรียญไปใช่ไหม
ค่ะ
คุณแม่เอาเหรียญไปที่ร้านแล้วก็แลกแบงก์กับหนูใช่ไหมคะ
ค่ะแล้วจากนั้นหนูแล้วจากนั้นตอนที่ไปขายของที่ตลาดขายเสื้อแล้วหนูได้เงินมาสี่สิบแบงค์ยี่สิบสองใบหนูก็เอามา
อ๋อ โอเค
ก็เลยได้เยอะ
อ่าแล้วอยากรู้ว่ามีแบงค์ยี่สิบทั้งหมดกี่บาทต้องทำไงคะ มียี่สิบกี่ใบ
เอาคูณ
มีแบงค์ยี่สิบกี่ใบ
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดต้องเอาสิบเจ็ดใบมาคูณกับอะไร
สิบเจ็ดคูณกับยี่สิบ
อ่า ไปเอากระดาษมา เอาอันนี้ทับไว้ก่อน เอาเหรียญ เอาตะกร้า อ่า ทับไว้ เอาตะกร้าเหรียญก็ได้ลมจะได้หนักๆ อ่า แล้วก็ไปเอากระดาษมาคูณ
ตังเยอะหนักอ่ะ
อ๋อ
ฮะฮะฮะ เอาอะไรนะคะ
เอากระดาษมาคูณค่ะ
เอาอะไรนะคะ
กระดาษค่ะ เอากระดาษกับดินสอมาคูณไง ในห้องเราก็มี
เป็นเจ็ด ดินสอแต่ไม่ น่าจะหมุนได้นะ
โอ้โห นานมาก นานแล้วแม่ปิดวิดีโอดีกว่า